สวัสดีครับ
อะไรมาอยู่ดีมาพี่ม่อนไหวปะวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ Accent Fire นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minigame
ครับผม
สวัสดีครับผมเต้ Accent Fire นะฮะ วันนี้เราอยู่กันใน Minigame เบสบอลนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ของ Gummy เอ็กซ์ ดี
มีอะไรนะ
ครับผม ก็มีในรถปิงแล้วนะฮะ
ก็มีโอเล่หวานฉ่ำ
กูล่วงอีกแล้ว
อร่อยจริงใจจริงจริง
มีอะไรบ้างล่ะ
มาช่วยเราเลยมั้ง
กูรอก่อน ไอ้ใคร กี่วะ
โง่โง่ โง่โง่เลย
อะไรวะ
เดี๋ยวว่ะ
ควายมีอยู่จริง
ที่เขียน pro player นะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันฟาดบิดมันฟาดบิด
มาหาพ่อ
กลัวอะไรมึงอ่ะ มึงหน้าแม่
แล้วมันมันกดปิด
โฟโฟ
หน้ากูเหมือนแม่มึงไอ้เหี้ยฮะ
เออ
เฮ้ยปิดเตียงปิด เตียงคนนึงด้วย
ปิดเองดิ
กูไม่ว่าง
กูก็ไม่ว่าง
กูไม่ว่าง
กูก็ไม่ว่างกูเล่นเกมอยู่
ปิดเตียงดิปิด tosaky ปิดเตียงดิอ่าเดี๋ยวพี่ต่อไปทุบพี่ต่อไปทุบกล่องเลยนะ
ไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ต่อไปทุบกล่องเลยนะเอาจบเร็วจบช้าจบเร็วจบช้าถามแค่นี้
จบเร็วด้วย
จบเร็วใช่ไหมเอาเร็วขนาดไหน
สุดๆ
super very fucking
เฮ้ย เอาเลยเหรอพี่ต้า
ผมชื่อผมชื่อนิวครับ ผมชื่อนิวครับ สีสีแดงอะโหดสีแดงอะโหด
พี่ต้าขอบล็อกหน่อย
ตาต้าสีแดงโหดนะตาต้าสีแดงโหดนะ
ฮัลโหลฮัลโหลคุ้มกันเตียงเราด้วยคุ้มกันเตียงเราด้วย
ไอ้คุ้มกันเตียงเราด้วยเดี๋ยวมัวแต่ไปทุบทุบเตียงชาวบ้านเขาก็รู้ว่ามันสนุกนะเว้ยไอ้เหี้ย กูก็สนุกเหมือนกันแต่
มาแล้วสีแดงมาแล้ว
เอ้าเป็นไรเอ้ยมันยังไม่ตายมันอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างล่างยังไม่ตายมันขึ้นมาแล้วมันต่อขึ้นมาแล้ว เอา
เอาเหล็กไปสองก้อนเราให้
number four no สี่ มึงไปแทงตรงทีมแดงดิ
เฮ้ยสีเขียวโดนแล้วนะสีเขียวโดนยึดนะ ตายเลย
ตัวอะไรนะ
โดนทุบเตียง
อุ้ยเหี้ย
ไปไป ไปไปเปล่าเลย
จากจากกูน้อยไปแล้ว พ่อมึงตาย มึงไม่มีไม่มีใครที่คิดจะอุดเตียงเลยเหรอไอ้สัส เฮ้ย
ลาเป็นเงินเป็นทอง
เราเป็นเป็นทอง
อ่ะกูกูอุดอุดแบบอุดแบบง่ายๆแล้วอ่ะเราจะไปจะไปทีมไหนก่อนอ่ะ
โอ้จะถึงไม่ในวันนี้ไอ้เหี้ย
จะไปทีมไหนก่อนอ่ะ
เนี่ยมาดูเราอุดเด็ ไอพีมาตีดิตีเตียงพวกเราดิพี่
อะไรอะไร
เหี้ยเจอคนเดิม
เอ้าโง่ตาย ยังไงอุดเตียงแล้วของอุด
เฮ้ยอะไรวะไอ้แดง
ไม่ต้องห่วง my friend
โอ้ยเหี้ยวงการแค่นี้มันคงยังอยู่มั้งไอ้
โดนกันแบมอยู่ย่างหมูแบมตาย
เนี่ยไอ้มาร์ท
ดามไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวไอ้มันมันมีบล็อกเหล็กกับ อ่า
กะ
บล็อกเหล็กกับอ้า
กูจะเข้าใจไม่ได้
อันนี้บล็อกเหล็กกับไอ้นั่นน่ะไอ้
เพชรไปสองเม็ดผมให้
ไอ้
งั้น
บริจาคให้
ไอ้
งั้นงั้นฟาร์ม
คนยากไร้
ฟาร์มกลางฟาร์มกลางอย่าอย่าไปสู้ฟาร์มกลาง
มีบล็อกบล็อกเหล็กไก่นั่นน่ะไก่นั่นน่ะเล็ดมาไอ้นั่นน่ะเออไอ้นั่นแหละ
ไอ้ ดีเอ็นนะนะ
เอ็นเดอร์บ็อก
เออดีเอ็นดีเอ็นดีเอ็น
อ๋อแล้วไอพีทอยู่
บล็อกของ
ธนู
ไหนวะไอพีทอยู่ไหนไม่รู้เลยอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกโนสี่ยิงไว้ก่อนโนสี่ยิงไปเลย
กูไม่บอกกูจะทุบ
อย่า
เรามีธนูพันเว้ย
อย่าเพิ่งทุบ
ไอพีทอยู่ไหนอะพีทพีทอยู่ไหน
มันนี่ มันนี่บล็อกเหล็ก
ขอบล็อกหน่อยครับผมขึ้นไปไม่ได้
ขายต่อห้าสิบ
ไปแย่
แก
เอ้า
หาย
อะไรวะ
เออ
เฮ้ยกูตกอ่ะ
โอ้พังเตียงพังพังทลายหมดแล้ว เดี๋ยวกูเก็บเอ็ดโชว์อ่ะมา ไอ้เหี้ยใครมาใคร
ของเพิ่ม
เออ
ไอ้ใบ
เอ้าเหลือ
ไอ้ตกวะ
อยู่ไหนวะ
เหลือไอ้ใบอ่ะไอ้ใบอยู่ไหนวะเอ้า
ปี
อยากอยากแก้ไอ้กี้
พ่อมตาย
มันบอกมันบอกว่าเราตายแล้วมันบัก
บักที่อะไร
บักอะไรไหลอีแบมเอ้ย
ไอ้ใบหายไปไหนไอ้ใบใบ
เฮ้ยระวังติด
ธนูความเร็วแสง
ดูแล ดูแลอยู่ไหนดูแลอยู่ดูแลดูแล
ตรงไหนอะ
ความเร็วแสง
ดู The Flash
ไอ้เหี้ย
ไอ้ใบอยู่ไหน
No armor
โคตรเยอะเลย
ไอ้ วะ
no bow
เอ๊ะตรงนั้นแหละพี่ตาพี่ทำ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
นี่ไง
เออ
ไอ้เหี้ยใบมาแล้วใบมา
ว้าย เฮ้ยกูยังไม่ทำอะไรเลยมึงดูกูนี่กูยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
ใครตกลงไป ตายไป
ไอ้โนสี จีจี
เราไปน้ำพีกัน
มีห้องหัวคนวะ
ไอ้เหี้ยอุ้ย